bitcoin คดีพลิกพุ่งเหนือ สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐมันเกิดอะไรขึ้น เรามาย้อนกันนิดเดียวค่ะ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ เอส อี ซี เพิ่งฟ้องจัดหนักทั้ง Binance แล้วก็ Coinbase แต่ปรากฏเอ้า คดีพลิกทั้งสอง Exchange รอด เรื่องมันดำเนินหักมุมอย่างรวดเร็วนะคะ เหมือน เอส อี ซี ไม่ได้อ่านรายกลุ่มเลย เพราะว่าขนาดเจอโรมพาเวลยังออกมาบอกว่า Crypto เนี่ยมีสถานะเทียบเท่ากับสินทรัพย์ได้เลย ที่สำคัญมีเอกชนรายหนึ่งที่จะเอา bitcoin ให้ได้นะคะ ซึ่งรายนี้ยิ่งกว่ามหาอำนาจเขาคือ BlackRock บริษัทจัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ตามข้อมูลของ Statista นะคะบอกว่า BlackRock เนี่ยมีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการมากที่สุดในโลกถึง เก้าจุดห้าเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามร้อยยี่สิบห้า ล้านล้านบาท เงินจำนวนนี้มันเยอะขนาดไหน เรียกว่านอกจากอเมริกากับจีนแล้วนะคะ เงินจำนวนนี้เอาไปเลือกช้อปปิ้งประเทศไหนก็ได้ในโลกเลยค่ะ BlackRock ยื่นขอทำกองทุน อี ที เอฟ Spot Bitcoin นะคะ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มีคนยื่นขอมาแล้วหลายเจ้าเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Grayscale รายใหญ่นะคะ Vance Wisdom Tree แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ แต่พอมาเป็น BlackRock มันมีแนวโน้มว่าจะสำเร็จสูง เพราะว่าอัตราการสำเร็จของเขาเนี่ยจากประวัติการขอนะคะผ่านมาแล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว เคยไม่ผ่านแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้น แล้วถ้าเกิดว่า BlackRock ขอ อี ที เอฟ Bitcoin สำเร็จ ราคา Bitcoin จะเป็นยังไง ทรายก็ไม่รู้ค่ะ แต่ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์วันที่ทองคำได้ list เป็น อี ที เอฟ สำเร็จครั้งแรก บนตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสี่ ราคาทองคำนั้นพุ่งทะยานบินสู่อวกาศแล้วไม่เคยลงมาที่พื้นอีกเลย แต่เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อหรือขายตอนนี้นะคะ เพราะความเสี่ยงของราคา bitcoin ยังผันผวนสูงมาก ถ้าใครเป็นสาย short กับสาย long ยังมีโอกาสนอนชิวๆให้พอร์ตแตกอยู่นะคะ ไหนจะเรื่องความเสี่ยงของการที่ไม่ decentralize อีกแล้ว เพราะจะต้องไปวางใจเชื่อใจให้ตัวกองทุนเป็นคนถือเหรียญให้เรา ไหนจะเรื่องความเสี่ยงของ halving cycle และยังมี indicator อีกหลายตัวที่จะบ่งบอกว่าราคามันจะไปในทิศทางไหน เพราะนี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนค่ะ แต่ถ้าอยากจะติดตามข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ